สวัสดีมิตรรักทุกท่านด้วยนะครับ อัปเดตสงกรานต์นะครับวันนี้ คือหลังจากที่ผมแบบไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันมากๆนะครับ ก็ นะ เห็นผ่านๆนะครับเห็นเขาบอกว่า มันมีอัปเดตสงกรานต์เข้ามาใหม่แล้วก็แจกนู่นแจกนี่นะครับ เรามาดูกันนะว่าเราจะมีอะไรแจ่มๆเบิ่มๆคือลือคือลือให้เราหรือเปล่านะครับ ว้าว มาถึงหน้าเติมเงินก็แบบโผล่พรวดมาเลยนะครับ ผมนะครับ ผมคิดว่าผมคงจะไม่เติมเกมนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมคิดมา ไม่ใช่เท่าที่ผมคิดมานี่ผมลองคิดดูแล้วนะครับว่า เกมนี้อ่ะมัน คงไม่จบไม่สิ้นหรอกนะครับ มันน่าจะมีแบบ ต้องเติมเรื่อยๆอ่ะเติมแบบไม่จบไม่สิ้นนะครับ ด้วยความที่ว่าระบบเกมมันเป็นแนวนี้เนาะ ต้องเติมถึงจะสู้เขาได้นะครับ ถ้าไม่เติมก็คงจะแบบอะไรไม่ได้นะแต่เราจะมาลองดูกันนะครับว่าการที่ผมไม่เติมเนี่ยผมจะแบบสู้ใครเขาได้หรือเปล่านะครับ มารับของฟรีให้หมดนะครับ รับฟรีให้หมดเลย ไหนไหนบอกว่าแจกฉายาใหม่ ฉายาใหม่อยู่ไหน ตรงเมลหรือเปล่า อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ มันหลอกลวงเราหรือเปล่าเนี่ย บอกว่าจะแบบ จะแจกนู่นแจกนี่นะครับ เดี๋ยวอัพ status สักหน่อยอะไรกันนะอัพนู่นอัพนี่นะเฮ้ย ต้องไปดู ตรงนี้ก่อนนะครับ มีอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่า มีปีกเข้ามาใหม่เหรอ เป็นปีกที่ได้จากการ ตีตั๋วนะครับตีมอนนะครับ ปีกใหม่เดี๋ยวเข้ามานะอันนี้ผมยังไม่ได้นะ เนี่ย อันนี้อ่ะผมยังไม่ได้ยังไม่มีเลยนะครับ อันใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ต้องเล่นทุกวันนะครับถ้าไม่เล่นทุกวันน่ะจะไม่มีทาง ทันเพื่อนนะครับ ฮู้มีของเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ แลกไปเลยนะ แลกไปให้หมดเลยนะครับ แลกเสร็จแล้วก็เปิดใช้เลยนะครับ ไหนกรอบรูปใหม่ ว้าว แล้วที่เขาบอกว่าจะแจกฉายาใหม่นะครับ นะมาเช็คกันดับซะหน่อยนะครับ ว้าว ตกมาที่5แล้วครับ ที่5นะครับ ข้ามเซิร์ฟเหรอ เฮ้ย ข้ามเซิร์ฟที่12เลยนะครับ ข้ามเซิร์ฟที่12เลย ฉายาใหม่ผมคิดว่าน่าจะต้องร่วมกิจกรรมแหละแวบๆกิจกรรมอะไรใหม่เนี่ย อัลบั้มนางสวรรค์ ว้าว คือเดิมทีแบบ option มันก็เยอะอยู่แล้วนะนึกออกปะ ดูดิ ดูดิเห็นตรงนี้แบบว่าเยอะแล้วนะครับยังมีย่อยอีกนะ ย่อยคือย่อยมากๆอ่ะ โอ้โห ไหนดูดิ คือสรุปคร่าวๆคือกิจกรรมมันยังไม่แจกนะครับ สรุปมันอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างที่จริงเนี่ย นอกจากกิจกรรมเติมเงินนะครับ ไปเช็คตรงกิจกรรมเติมเงินสักหน่อยดีกว่านะครับ เติมเงินพิเศษ เติมเงินสะสม อ๋อนี่ไงพวกเติมเงินสะสมก็ให้มี พวกชุดพวกปีกมาใหม่ด้วยนะครับ นี่เป็นอาวุธเนาะ นี่จะเป็นชุด แล้วนี่คืออะไร ตำรา ช่างมันนะครับ <laughs> ผมคงแบบ จะไม่เติมถึงหรอกคือไม่ใช่ว่าไม่เติมถึงนะผมคือ ไม่คิดว่าจะเติมเกมนี้อีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อะไรที่แบบ มันบอกหน้าปก ว่าเขาจะเพิ่มเข้ามาใหม่คือสรุปคือ มันแม่งต้องเติมนะ <laughs> น่าจะต้องเติมนะไม่งั้นก็ต้องแบบทำกิจกรรมนะครับ อย่างที่เราแบบรู้ๆกันอยู่นะครับว่าของฟรีเกมนี้มันไม่มีอยู่จริงนะครับ สายฟรีนี่อยู่ยากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนแล้วนะครับ